สวัสดีจ้า จุ่มคนมักหวยมาแล้วจ้ากะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนกะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยลาวเนาะพี่น้องเนาะของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเนาะค่ะเนาะสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนาะค่ะเนาะก็คืออ่าหวยลาวของวันจันทร์เนาะค่ะ มันนั่นมีหลายมื้อก็เลยต้องระบุมื้อเนาะพี่น้อง รู้สึกว่ามันมีหลายมื้อแล้วเนาะค่ะมีวันจันทร์มีวันพุธแล้วก็มีวันพฤหัสเด้อพี่น้องหวยลาวของเฮาแต่ว่าอ่าของวันพุธนี่สิเป็นอ่าหวยลาวทดแทนเนาะค่ะเนาะกะสมาชิกทุกท่านกะพิจารณาเบิ่งก่อนอ่าสิลงทุนเล่นเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันกะบ่แน่บ่นอนเนาะพี่น้องเนาะกะระวังกันแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ กะได้แค่เตือนเนาะพี่น้องเนาะอันนั้นกะอ่าแล้วแต่สมาชิกสิตัดสินใจจั่งใดเนาะค่ะเนาะกะได้แค่เตือนเนาะพี่น้อง อ่าพฤหัสที่แล้วหวยลาวของเฮาก็เข้าเด้พี่น้อง มันก็สิหลายโตแหน่จักหน่อยแต่ว่ามันก็เข้าเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็มาเบิ่งอ่าหวยลาวพฤหัสที่แล้วออกหยังเนาะพี่น้อง ห้าตัวเนาะมันสิมีห้าตัวกับสี่ตัวเนาะพี่น้องห้าตัวมันสิออกอ่า ศูนย์เจ็ดห้าห้าศูนย์เนาะค่ะแล้วก็สี่ตัวมันจะออกอัน อันไหนอ่ะห้าห้าศูนย์กับเจ็ดห้าบ่เออห้าห้าศูนย์กับเจ็ดห้า เนาะค่ะ แล้วก็ห้าตัวนี่สองตัวล่างนี่สิเป็นศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็สามตัวบนสิเป็นห้าห้าศูนย์เนาะค่ะ ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งรูดของเฮามีหนึ่งมีแปดมีศูนย์มีสองเนาะพี่น้องมาศูนย์เนาะค่ะเนาะมาศูนย์ ตัวเด่นของเฮาก็มีเนาะค่ะศูนย์เจ็ดนี่เห็นบ่ อ่า สำหรับตัวเจาะของเฮาก็มีศูนย์เจ็ดแต่ว่ามันออกห้าตัวเนาะพี่น้องมันออกห้าตัวเนาะค่ะก็เข้าไปเนาะค่ะ สามตัวมีบ่สามตัวบ่มีเนาะพี่น้องมันเบิ่นหน้าเนาะค่ะ สามตัวบ่มี นะคะ สี่ตัวเฮาก็บ่มีเลยเนาะค่ะเนาะมีสี่แปดเจ็ดศูนย์เนาะพี่น้อง บ่ไกลเลยเนาะค่ะ กะบ่เป็นหยังเดี๋ยววันจันทร์นี้เฮามาเอาคืนกันเนาะค่ะ วันจันทร์นี้เฮามาเอาคืนกันอ่า กะ มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะแนวทางหวยลาวเนาะค่ะของวันที่ยี่สิบห้ากันเนาะค่ะ แนวทาง หวยลาว วันจันทร์เนาะพี่น้องต้องระบุมื้อเนาะ จันทร์ที่ยี่สิบห้า เดือนห้าพฤษภาคมเนาะพี่น้องหกสาม เด่น มื้อนี้เด่นอ่า เด่นศูนย์สอง ห้า หก เจ็ดเนาะค่ะรู้สึกว่าศูนย์นี่สิมาทุกงวดเลยเนาะพี่น้องเนาะตัวเด่นของเฮาเนาะค่ะเนาะแล้วก็เด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูดมื้อนี้ของเฮามีสองกับห้าเนาะพี่น้องสองกับห้าบ่หลายตัวเนาะมันงวดนี้ของเฮาตัวเจาะของเฮาก็จะมีอ่า สองศูนย์เห็นบ่ สองศูนย์แล้วก็สองห้าเนาะค่ะ สองหก อ่าและสองเจ็ดเด้อพี่น้อง ห้าเฮาก็จะมีห้าศูนย์ ห้าศูนย์มันออกไปแล้วเนาะ ห้าเทียมมันออกตัวเก่าเฮาก็ลงไปเนาะค่ะผู้ใดบ่มักก็ตัดออกก็ได้เนาะพี่น้อง ห้าหก และห้าเจ็ดนะคะ ตัวสุดท้ายเฮาก็เป็นหกเจ็ด และ หกศูนย์ อ่าเห็นบ่ ห้าหกกันหาเก้าเด้อพี่น้องห้าเก้า หกกับเก้ามันชอบมานำกันเนาะค่ะ เฮาเน้นเก้ามันมาหกเฮาเน้นหกมันมาเก้ามันสิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะสำหรับอ่า สูตรหวย ตัวกันของเฮา ชุดสี่ตัวเนาะค่ะ ชุดสี่ตัว ชุดสี่ตัวก็สิได้อ่า ชุดสี่ตัวเฮาได้ ศูนย์ห้า สองเจ็ดอ่าชุดเดียวเลยเนาะพี่น้องสำหรับสามตัวก็จะแม่นอ่า สามตัวเฮา สามตัว ห้าสองเจ็ดนั่นล่ะพี่น้องเนาะแล้วก็ศูนย์ห้าสอง ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองเจ็ด สองห้าสองเจ็ดเนาะค่ะ แล้วก็ อ่า ห้าเจ็ด หกห้าเจ็ด นะคะ ศูนย์สองห้า ห้าหกเจ็ดหกห้าเจ็ด สองเจ็ดห้า ก็ไปแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ หกสองเจ็ด อ่า ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องหวยลาวของเฮาเนาะค่ะ อันนี้คือหวยลาวของวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ตัวเน้นของเฮา เน้นก็สิมีคือสามตัวเฮาเนาะค่ะเนาะ เน้นก็เน้นเป็นอ่าสองเจ็ด สองห้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ห้าเจ็ดเนาะพี่น้อง เน้นสามตัวเนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดอ่าจะเอาหมดทุกตัวก็ได้เนาะพี่น้อง มาแน่นอนเนาะค่ะเนาะ มาแน่นอนเอาหมดทุกตัวเนาะค่ะ อ่าหวยลาวของเฮางวดนี้บ่หลายตัวเนาะพี่น้อง มีแค่อ่าตัวเด่นของเฮามีอยู่ห้าตัวเนาะค่ะ แล้วเฮาก็มาวิ่นเอาเนาะค่ะ ก็สิได้อ่าตัวเจาะออกมาสอง สี่ หก แปด สิบ สิบหางเนาะพี่น้อง ก็คือสิบ่หลายดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาทุกตัวก็อาจสิมาแน่นอนเนาะค่ะ แล้วก็ ชุดสี่ตัวเนาะค่ะ สี่ตัวมีอ่าชุดเดียวเนาะค่ะพี่น้อง สี่ตัวมีชุดเดียวเนาะพี่น้อง นี่คือชุดนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือสามตัวของเฮาเนาะพี่น้อง สามตัวเจาะของเฮาเนาะค่ะ อ่า อันหกศูนย์นี่ก็หกศูนย์นี่ก็ งามเนาะค่ะเนาะ หาเทียมันมาหกศูนย์เด้อ อันจิกันเก้าศูนย์นำก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ กันไว้เนาะค่ะเนาะ เก้าศูนย์ หาเทียมันหัวทิ่มหัวต่ำเนาะค่ะ ในประมาณนี้เนาะพี่น้อง อ่า กะ ได้แค่นี้เนาะค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รอคอยรับฟังเนาะพี่น้องเนาะค่ะผู้ใดมักก็กดไลค์กดแชร์ให้เป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้ออ่าสำหรับอ่า หวยลาวของเฮาเนาะค่ะ <laughs> ก็กดไลค์กดแชร์ให้นำเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดมีกลุ่มมีอ่า มี LINE อิหยังสิก็แชร์ลงกลุ่มลง LINE ลงเฟซอิหยังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็สิขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ ก็บ่มีอิหยังแล้วเนาะค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้โชคดีทุกท่านคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเฮงๆปังๆมั่นๆเนาะค่ะเนาะทั้งน้อยทั้งลาวเนาะพี่น้องเนาะก็ผิดพลาดหม้องใดก็ขออภัยอย่างสูงเนาะพี่น้อง มือใหม่สมัครเล่นติเขาว่า <laughs> ก็เฮ็ดเต็มที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะสูตรเฮาก็มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็ให้อภัยซึ่งกันและกันเนาะบ่อ่า คิดอิหยังต่อกันเนาะค่ะเนาะก็ดีต่อใจเนาะค่ะ ก็สิขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง เวลาก็โดนแล้วเนาะค่ะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังๆทุกคนจ้า สวัสดีจ้า